เป็นสีพิเศษอะค่ะ เป็น green cheek ค่ะก็จะเริ่มจากตัวนี้จะเป็น
ค่ะ
yellow side dilute
ถ้าเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆก็คือจะเชื่องอะนะคะฟอพัดนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ จะน่ารักแล้วเสียงไม่ดัง เหมาะสำหรับเลี้ยงคอนโดที่อพาร์ตเมนต์ได้
ค่ะ
เป็นนกที่พ่อแม่เพิ่งนำเข้าจากต่างประเทศ เพิ่งนำเข้ามา
ค่ะ
แต่ก็ออกตอนนี้บ้านเราเพาะได้บ้างแล้วเริ่มเริ่มเริ่มเยอะขึ้น
อ๋อ
แล้วสอนพูดได้นะคะ พูดเก่ง พอๆกับ African Grey ค่ะ แล้วราคาถูกกว่าเยอะเลยค่ะ
ค่ะ
อันนี้เหลืองเยอะหน่อย ตัวนี้ สามพัน อันนี้เพศผู้ค่ะ
ค่ะ โหเหลืองเยอะนะคะเนี่ยใช่
อ่าอันนี้แตกใบพาย
ค่ะ
ค่ะ ก็ไซส์นี้ก็ไปเลี้ยงก็จะน่ารักขึ้นเยอะเรื่อยๆเลยค่ะ เพราะว่าเขาจะเชื่องเยอะมาก อันนี้จะเป็นลูกค้าฝากเลี้ยงไว้ค่ะก็จะแยกมาทางนี้ค่ะ
อ๋อ ค่ะ ทางร้านพี่ดาก็คือถ้าถ้าลูกค้าซื้อจากร้านพี่ไปทางอ่าก็สามารถเอามาฝากเลี้ยงได้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ได้ค่ะอันนี้จะเป็น sun ตัวจิ๋วๆเลยค่ะ บางคนจะชอบแบบขนหนังๆยังยังไม่มีหนามอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามาจากครอบครัวโอริเราก็จะลดให้คู่หนึ่งร้อยห้าสิบ
ค่ะ
คู่ตัวเมียนะคะ อันนี้อายุสามปีกว่า
ค่ะ
เคยเคยให้ลูกมาแล้วค่ะ
อ๋อ เคยให้ลูกแล้ว
เคยให้ลูกมาแล้ว
สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริพากินพาเที่ยวค่ะ คลิปนี้เราอยู่กันที่สนามหลวงสองนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตราคานกที่ร้านดา ดา Birds Shop ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
อันนี้จะเป็นสีพิเศษอะค่ะ เป็น green cheek ค่ะก็จะเริ่มจากตัวนี้จะเป็น
ค่ะ
yellow side dilute
ค่ะ
ค่ะ ตัวตัวนี้ตัวละหกพันค่ะ
อืมมีหลายตัวเลยนะครับ
ใช่ค่ะ มีหลายตัวเลยค่ะ
ค่ะ ราคาเดียวกันหมดเลยเหรอคะ
อ่าใช่ค่ะ ตัวละหกพัน
ค่ะ
ค่ะ ก็ต่อรองได้
ค่ะ
ค่ะ
แต่แต่เรายังไม่ทราบเพศใช่ไหมคะพี่นี้
ค่ะ ตอนนี้ยังยังไม่ทราบเพศ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าจะเช็คเพศทางร้านพี่ดาก็มีรับเช็คเพศด้วย
อ่า ใช่ค่ะ มีมีรับเช็คค่ะ
ค่ะ
ตัวละสามร้อยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็พานกมาเจาะเลือดนะคะ ก็ต้องมาก่อนบ่ายสอง
ค่ะ
แล้วก็จะรู้ผลเอ่อประมาณสองถึงสามทุ่มของวันนั้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ forpus มีทั้งสีฟ้าแล้วก็สีเขียวนะคะ forpus
ค่ะ
ค่ะเนี่ยเริ่มขนคุมหน่อยตัวตัวละสี่ร้อยค่ะ
อ่าขนคุมละ ค่ะ
ค่ะ
ราคาเดียวกันหมดเลย
ค่ะ ราคาเดียวกันหมดเลยค่ะ
ค่ะ
ก็ต่อรองได้ค่ะ ลดได้
ค่ะ ราคาก็ยังสามารถต่อรองทางพี่ดาได้นะคะ
ค่ะ อ่า ค่ะ
วันนี้ก็ได้เจอฟอพัดลูกป้อนอยู่หลายตัวเหมือนกันนะคะเนี่ย
อ่า ค่ะ ใช่ค่ะ
ยังมีเข้ามาเรื่อยๆใช่ไหมคะนี้
ค่ะมีมาเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆก็คือจะเชื่องอะนะคะฟอพัดนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ จะน่ารักแล้วเสียงไม่ดัง เหมาะสำหรับเลี้ยงคอนโดที่อพาร์ตเมนต์ได้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ rock conure ค่ะนี่หรืออีกคนนึงเขาเรียก
ค่ะ
black blackcap conure ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ถ้าไซส์นี้ตัวละห้าพัน
ค่ะ
ค่ะ เริ่มขนเริ่มแตกพาย
ค่ะ
ที่คอเขาจะลายๆอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะโตมาน่ารักแล้วก็ไม่ซนมากค่ะค่ะ เสียงก็ไม่ดัง เสียงเบามาก
พอพูดได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ สอนพูดได้
ค่ะ
คำสั้นๆไม่ไม่ไม่เก่งมากเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่ดาจะให้ดูรูปใช่ไหมครับตอนโต
น่ะตอนโตเป็นแบบนี้ค่ะ
โอ
อ๋อตอน
อ่
้นี่นะค
โต
า
รับ
เขาจะเป็นลักษณะนี
ตอนโต ใช่ใช่ค่ะ
้
มีขนบริเวณคอใช่ไหม
ค่ะ
อ่าใช่ค่ะที่คอจะลายๆแล้วก็ตรงตรงโคนปีกเขาจะสีแดงๆ
ครับที่เป็นเอกลักษณ์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่า ถ้าถ้าดูแต่ตอนเล็กๆเนี่ยจะเหมือนคิมสัน
ค่ะ
อ่า
ยังดูไม่ค่อยออกเท่าไหร่ใช่ไหมคะนี้
อ่า
อ๋อ นี่ค่ะ แต่แต่อย่างอย่างตัวที่เขาโตๆมานิดนึงตรงขนตรงคอเขาก็เริ่มขึ้นเหมือนกันนะคะเนี่ยค่ะ
อ่า อ่าเริ่มขึ้น
ค่ะ
ช่วงนี้ยังยังมีไม่ค่อยเยอะแต่ก็เริ่มเริ่มหลายคนเริ่มผลิตได้
อ๋อ ช่วงนี้จะเป็นฤดูของเขาเหรอคะ
ค่ะ ก็มีเรื่อยๆจะเป็นเป็นนกที่พ่อแม่เพิ่งนำเข้าจากต่างประเทศ
อ๋อมีเรื่อยๆค่ะ
เพิ่งนำเข้ามาแต่ก็ออกตอนนี้บ้านเราเพาะได้บ้างแล้วเริ่มเริ่มเริ่มเยอะขึ้น
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ อ่าตัวนี้ก็เป็นอิเล็กตัสค่ะ
ค่ะ
มีทั้งตัวผู้แล้วก็ตัวเมียอันนี้ตัวละหมื่นสอง
ค่ะ
ถ้าตัวตัวผู้ตัวนี้จะเป็นหางเหลืองนะคะ
อ๋อ
หางจะเหลืองเป็นวอตแมรี่อะค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วถ้าอ่าตัวเมียก็จะสีแดงอันนี้จะเป็นแกรนนะคะตัวเมียค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แกนคือตัวใหญ่เหรอครับพี่
ค่ะตัวใหญ่แล้วสอนพูดได้นะคะพูดเก่ง พอๆกับ African Grey ค่ะแล้วราคาถูกกว่าเยอะเลยค่ะตอนนี้
ค่ะ
African Grey อยู่ประมาณหมื่นแปดหมื่นเก้าสองหมื่นค่ะ
อ่า ค่ะ
ราคาเริ่มเริ่มแรงขึ้นเลย African Grey
ค่ะ
แต่ตอนตัวนี้ก็สามารถไปเลี้ยงได้เลยไม่ต้องขอใบอนุญาตไม่ต้องแจ้งอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ถ้าแบบว่าใครยังไม่กล้าป้อนก็ฝากเลี้ยงได้ค่ะ
กี่เดือนกันแล้วคะเนี่ยพี่อันนี้
อ่าประมาณเจ็ดสัปดาห์ค่ะ
อ๋อ ป้อนกี่มื้อคะพี่ตอนเนี้ย
ป้อนสามอยู่ค่ะ
สามอยู่นะคะ
ก็ที่ร้านก็จะป้อนเช้าเย็นแล้วก็ห้าทุ่ม
ค่ะ
ค่ะ ก็จะเว้นช่วงระยะให้เขาแบบย่อยอาหารให้หมดมันจะดีต่อสุขภาพของนกด้วยค่ะถ้าอาหารย่อยดีอย่างเงี้ยค่ะนกก็จะแข็งแรงสมบูรณ์การดูดซึมเขาก็จะดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ถัดมาก็จะเป็นซัน
เป็น sun conure ค่ะ sun conure ก็ตอนนี้จะมีสองไซส์ค่ะมีไซส์ขนคุมถ้าตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
สองพันห้าร้อย
ค่ะ
ค่ะถ้าไซส์เริ่มเริ่มคุมเนี่ยก็จะอยู่ที่ สองพันสามร้อย
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้มีให้เลือกสองไซส์
ก็ราคาก็ ต่อรองได้ก็จะมีทั้งตัวผู้ตัวเมียตัวตัวนี้จะเป็นตัวเมียนะคะ
ค่ะ อ๋อ เช็คเพศแล้วเหรอคะ
ค่ะก็ดูจากหัวดูจากสรีระเขาเบื้องต้นนะคะก็ก็จะรู้ได้
ค่ะ อ๋อ แต่ยังไม่ได้เช็คเพศ แต่ก็คือดูเบื้องต้น
ใช่ใช่ ค่ะดูเบื้องต้นได้ค่ะถ้าตัวผู้หัวก็จะใหญ่ๆอยู่แบบจากตรงเนี้ยหัวหัวกะโหลกเขาจะใหญ่ถ้าตัวเมียหัวเขาจะเล็กก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับโอเค
เปรียบเทียบกันได้ ชัดเจนค่ะ
อ๋อใช่ใช่ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ต่างขนาดต่าง
ค่ะ
ต่างต่างกันค่ะ
กันเลย
ค่ะ อันนี้ก็ดูเบื้องต้นนะคะ
ค่ะถ้าจะให้ชัวร์ๆเลยก็ต้องตรวจเพศค่ะ
เจาะ ค่ะ อันนี้ก็ไซส์เล็กกว่านี้ยังพอมีเข้ามาเรื่อยๆใช่ไหมคะพี่
ก็ก็มีเรื่อยๆค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น sun conure ไซส์ขนหนามเลยค่ะอันนี้ติดเหลืองหน่อยค่ะ
โอ้ย โอ้ย
ถ้าตัวนี้อยู่สองพัน
baby สองพันไซส์นี้สองพัน
ค่ะ ใช่ค่ะ ยังยังไม่ทราบเพศ
ค่ะ
แต่ตัวนี้ทราบเพศแล้ว
ค่ะ
อันนี้เหลืองเยอะหน่อย ตัวนี้สามพัน อันนี้เพศผู้ค่ะ
ค่ะ โหเหลืองเยอะนะคะเนี่ยใช่
อ่าอันนี้เพศผู้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเหลืองเยอะขนาดนี้คือถ้าโตแล้วนี่คือทั้งตัวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เขาก็จะผลัดอีกทีหนึ่งประมาณช่วงหกเดือนกว่า
เขาก็จะเหลือง
เขาก็จะเหลืองเยอะกว่านี้ค่ะ
ค่ะ
นะคะแต่ทุกตัวเหลืองเหมือนกันแต่มันจะได้เปรียบตอนที่มีลูก
ค่ะ
ถ้าลูกออกมาเขาจะได้พันธุกรรมจากพ่อแม่เขาก็จะเหลือง
อ๋อก็จะเหลือง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ตัวตัวนี้ค่ะ sun cheek ค่ะ
ครับ
อ่าตัวละหนึ่งหมื่นตัวนี้เริ่มขนคุมแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ก็ก็จะมีช่วงนี้จะไม่ค่อยมีละ
อ่า
ก็อ่าตอนนี้มีหนึ่งตัว
ค่ะ
ค่ะก่อนหน้านี้ก็จะมีมาเรื่อยๆ แต่ช่วงนี้มันจะห่างๆหน่อย
อ๋อ
นกจะไม่ค่อยมี
ค่ะ แต่ก็ยังพอมีเข้ามาบ้าง
อ่าฮะ
แต่อาจจะบางทีก็อาจจะมีเยอะมีน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี้
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ตัวนี้ Blue and Gold Macaw ค่ะ อ่าอายุ
ค่ะ
สี่สิบ วัน ยังไม่ทราบเพศค่ะ พอเพิ่งมาเลยยังไม่ได้ตรวจค่ะตัวนี้อยู่ที่
ค่ะ
สี่หมื่น ค่ะ ขนขนน้ำหนาม แต่แต่เริ่มแตกพายหน่อยๆ
ค่ะ
แตกใบพายค่ะ
ค่ะ
ก็ไซส์นี้ก็ไปเลี้ยงก็จะน่ารักขึ้นเยอะเรื่อยๆเลยค่ะ เพราะว่าเขาจะเชื่องเยอะมาก
ค่ะ
อ่า เหมือนเหมือนเด็กหนึ่งคนเลยอะค่ะ
ป้อนยากไหมคะเนี่ย
เลี้ยง
เหมือนเด็กหนึ่งคน
ค่ะได้ค่ะกินอาหารตั้งแต่ แปดสิบถึงร้อย มิลลิลิตร ต่อมื้อ
ค่ะ
ตอนนี้ป้อนสามเวลาอยู่ เช้าเย็นแล้วก็ห้าทุ่ม
ป้อนยากไหมคะ ถ้าไซส์นี้จริง
อ่าจริงๆก็ไม่ยากนะ แต่เขาจะโชกแรง บางทีเสียงเขาดังเงี้ย
ๆค่ะ
บางทีคนไม่เคยป้อนจะตกใจหน่อย
ค่ะ
ต้องต้องแบบว่ากะจังหวะดีๆอย่างเงี้ยค่ะ ตอนที่เขาโชก
อ๋อ ค่ะ
อันนี้จะเป็น lutino cockatiel ค่ะ
ค่ะ
ถ้าไซส์นี้ก็จะอยู่ที่พันสามจ้ะ แต่อันนี้จะเป็นลูกค้าฝากเลี้ยงไว้ค่ะก็จะแยกมาทางนี้ค่ะ
อ๋อ ค่ะ ทางร้านพี่ดาก็คือถ้าถ้าลูกค้าซื้อจากร้านพี่ไปทางอ่าก็สามารถเอามาฝากเลี้ยงได้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
อันนี้พี่
บางบางคนแบบว่า
ค่ะ
ยังไม่เคยป้อนหรือไม่กล้าป้อนเงี้ย ก็ฝากเลี้ยงไว้ก่อนสักระยะได้ค่ะ
ค่ะ อ๋อ ก็เดี๋ยวให้โตกว่านี้อีกนิดนึง
ค่ะ
เดี๋ยวค่อยมารับใช่ไหมคะสำหรับเนี่ยอ่า
อ่า ใช่ใช่ค่ะแต่ถ้าเป็นนกขนาดใหญ่ๆหน่อย เราก็จะมีทำห่วงขาใส่เบอร์โทรไว้ให้ค่ะถ้ากรณีถ้าฝากเลี้ยงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างพวก macaw eclectus grey อย่างเงี้ยเราก็จะมีทำเป็นห่วงเบอร์โทรใส่ที่เท้าไว้ให้
ค่ะ ค่ะ
อ่าอันนี้จะเป็น sun ตัวจิ๋วๆเลยค่ะ บางคนจะชอบแบบขนหนังๆยังยังไม่มีหนามอย่างเงี้ยค่ะอ่า
ค่ะ ค่ะ นี่ดูแทบไม่ออกแล้วนะคะเนี่ยค่ะว่าคือ
อ่า
sun conure
<laughs> กินแล้วก็นอนอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ซื้อไปต้องกกไฟไหมครับ
ค่ะ ก็ก็ถ้าดูฝนตกเงี้ยเราก็ต้องกก แต่อันเนี้ยเราไม่ได้กกนะก็ใส่ตะกร้ารวมกันไว้เขาจะกกกันเอง
ค่ะ
ก็จะอุ่น
อ๋อ ค่ะ
แต่แต่ไม่ต้องใส่ภาชนะที่ใหญ่มาก
ค่ะ
ใส่แบบแคบๆก็ได้ค่ะ
เรายังดูสีไม่ไม่ออกเลยใช่ไหมคะเนี่ยพี่
ใช่ค่ะ ก็ต้องอาจจะเริ่มต้นที่สีเขียวอะค่ะ
ค่ะอ๋อ
ค่ะแต่ก็ต้องมาลุ้นบางคนชอบลุ้น บางทีอาจจะมีเหลืองเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ แต่ก็เห็นแล้วนะเนี่ยล
ค่ะ ค่ะค่ะ
ออกเหลืองๆอยู่บ้างเหมือนกันนะคะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ราคายังไงคะเนี่ยไซส์นี้
ค่ะก็ถ้าไซส์นี้ก็อยู่พันเจ็ด
พันเจ็ดนะคะ
ใช่ค่ะค่ะ
เล็กจิ๋วมากเลยค่ะอันนี้ค่ะ
ต้องประคบประหงมนิดนึงค่ะอาหารอย่าข้นมากให้เหลวๆหน่อยค่ะถ้าไซส์นี้
ค่ะ ค่ะ อันนี้สำหรับคนที่น่าจะป้อนป้อนเป็นแล้วหน่อยใช่ไหมคะเนี่ยค่ะแล้วก็มีเวลาดูแลเขาด้วยใช่ไหมคะ
มีเวลาเยอะ <laughs> ค่ะใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะตัวนี้เป็น cockatiel ค่ะ
ค่ะ
อ่าตัวนี้จะเป็นเพศเมียค่ะเป็นลูติโนจะเป็นของลูกค้าฝากไว้เหมือนกัน
อ๋อ ลูกค้าฝากไว้เหมือนกัน
ค่ะใช่แล้วก็จะแยกไว้อีกด้านจะคู่กับ sun sun conure ก็เป็นตัวเมียเหมือนกันเพศเมียอันนั้นตรวจเพศแล้วค่ะ
คือ ฝากไว้ทั้งสองตัวเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
หมายถึงว่าเขาซื้อแล้วฝากเลี้ยงไว้ก่อน
ฝากเลี้ยงค่ะอันนี้คือเจ้าของเดียวกันเราก็จะแยกไว้ค่ะ
อ๋อค่ะ
เขาก็จะได้คุ้นกันได้อยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ
เขายังป้อนไม่ค่อยเก่งหรือว่าไปต่างจังหวัดคะที่มาฝากไว้อย่างนี้
คือคือเขาป้อนไม่เป็น
อ๋อ
ค่ะก็ต้องก็ซื้อฝากไว้
ค่ะ อันนี้ถ้าจะซื้อเหมือนซื้อแล้วแล้วก็ยังคิดว่าตัวเองยังป้อนไม่ค่อยเก่ง ก็เอามาฝากทางพี่พี่ดาไว้ก่อนได้
ใช่ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะตัวนี้ก็หงหยกตัวนี้จะเป็นตัวผู้ตัวเมียจับคู่ไว้ตัว
ค่ะ
อ่าคู่นี้ก็จะตัวละร้อยค่ะ
อ๋อ เป็นตัวผู้กับตัวเมีย
ค่ะตัวผู้ตัวเมีย
จับคู่ไว้แล้วนะคะนี้
ค่ะ
ค่ะ อันนี้นกอายุเท่าไหร่อะคะพี่
ค่ะประมาณห้าหกเดือน
ค่ะ
ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นกรงรวมนะคะหงหยก
ค่ะ
อ่าตัวละแปดสิบบาททุกตัวเหมือนเท่ากันราคาเท่ากัน
อ๋อ ตัวละแปดสิบนะคะสำหรับกรงนี้นะคะ
อ่า
เลือกได้ทุกสีเลยนะคะ
ค่ะเลือกได้ทุกสีค่ะ
ถ้าเป็นคู่ยังสามารถลดได้ไหมคะพี่
ก็คู่หนึ่งถ้ามาจากครอบครัวโอริเราก็จะลดให้คู่หนึ่งร้อยห้าสิบ
ค่ะแจ้งมาจากช่องครอบครัวโอลินะคะ
ค่ะ อ่า
เดี๋ยวพี่ดาลดให้นะคะ
ค่ะ
ตรงนี้ด้วยใช่ไหมคะเนี่ย
ค่ะกรงนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ กรงนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นก็คือรวมกันอยู่เหมือนกันราคาเดียวกัน
ค่ะค่ะ ค่ะราคาเดียวกันค่ะ
ค่ะ
อันนี้มีตัวเล็กตัวใหญ่ด้วยเหรอครับพี่
ใช่ค่ะก็ก็จะจะสลับกันไปเลยค่ะ
อ๋อ ก็คือเลือกได้เลยนะคะนี้
ค่ะค่ะ
ค่ะ นกพร้อมทำไหมคะพี่เนี่ย
ก็ก็มีค้าๆกันค่ะมีไล่ๆกัน
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้ก็ราคาเท่ากันตัวละแปดสิบ
อ๋อ มีกรงนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้มีให้เลือกหลายกรงเลยนะคะเนี่ย
อ่าใช่ค่ะ
ตัวละแปดสิบเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้ก็ตัวผู้ตัวเมียถ้าสีจมูกม่วงๆค่ะตัวผู้ถ้าจมูกสีขาวๆค่ะคือตัวเมีย
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ ตัวขาวก็คือตัวเมีย
ค่ะ ค่ะก็คู่ละสองร้อยค่ะ
อันนี้พี่ดา ก็จับคู่ไว้ให้แล้วนะคะ
ค่ะจับคู่ให้
คู่ละสองร้อย
ค่ะ
ค่ะ เปอร์เซ็นต์ลูกเขาออกมาจะเป็นยังไงคะเนี่ยพี่
ก็ก็มันก็จะมีทั้งเหมือนพ่อเหมือนแม่หรืออาจจะแตกต่างเพราะว่า
อ่า
หงหยกเลือดเขาจะไม่นิ่งอ่ะเขาจะผสมผ่านกันมาหลายสี
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น Yellow Side Dilute เพศผู้ค่ะอันนี้ก็นกโตเลยค่ะนกรุ่นรุ่นไปเข้าคู่ได้เลยค่ะตัวนี้ตัวละเก้าพัน
ค่ะ ค่ะ อันนี้เช็คเพศแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ตัวละเก้าพัน
ตัวละเก้าพัน
ค่ะ ร้านพี่ดาเปิดวันอะไรบ้างคะ
เปิดทุกวันตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์เลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ร้านเปิดทุกวัน
ก็ ค่ะ
ค่ะ พี่ดามีเพจหรือว่า เฟซบุ๊ก ไว้ให้ลูกค้าติดตามไหมคะ
ค่ะมีเพจค่ะดาดา
ค่ะ
Bird Shop ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็เบอร์โทรสามารถติดต่อได้ก็ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สอง แปด หก add ไลน์เบอร์นี้ก็ได้นะคะมาสอบถามราคาสอบถามนกได้ทุกชนิดค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็น cockatiel ตัวนี้ไม่เชื่องค่ะพอดีว่าลูกค้าซื้อไปแล้วเขาไม่มีเวลาเลี้ยงแล้วมาขายขายคืนอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อขายคืน
มันก็จะไม่ค่อยเชื่องเท่าไหร่
ค่ะ
ค่ะก็ตัวนี้ตัวละพันสอง
ค่ะ
สามารถต่อรองได้เป็นตัวผู้ค่ะ
อ๋อ เพศผู้นะคะอันนี้ค่ะ
ค่ะเพศผู้ ค่ะ
ร้านพี่ดาตั้งอยู่โซนไหนคะนี้
อยู่ตรงข้ามศูนย์อาหารที่มีตู้ เอ ที เอ็ม กสิกรค่ะถ้ามองมาฝั่งนี้ก็จะเห็นแบบไฟสองดวงกลมๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ sun conure ตัวผู้ตัวเมียนะคะอันนี้อายุสามปีกว่า
ค่ะ
เคยเคยให้ลูกมาแล้วค่ะ
อ๋อ เคยให้ลูกแล้ว
เคยให้ลูกมาแล้วคือว่าเจ้าของเขาไม่สบายแล้วเขาไม่ไม่สะดวกเลี้ยงเงี้ยค่ะเขาก็มาขายค่ะก็ก็ตัวผู้ตัวเมียไปเพาะให้ลูกได้เลย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ นกสวยมากสมบูรณ์
ค่ะ
แข็งแรง
คู่ละเท่าไหร่นะคะ
ค่ะคู่ละเก้าพัน
คู่ละเก้าพันนะคะคู่นี้
ค่ะ แต่พอดีว่าเจ้าเพิ่งมาเจ้าของเขาไม่ได้ตรวจเพศไว้เดี๋ยวเราตรวจให้เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาต้องมาเจาะเลือดตรวจเพศใหม่
อ๋อ อ๋อ แต่แต่ก็เคยให้ลูกแล้ว
อ่าใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
อย่างบางบางคนอยากซื้อแต่แบบว่าอยากได้ใบด้วยอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะต้องไปตรวจให้ใหม่
อ๋อ ค่ะ คลิปนี้เราก็พาชมนกที่ร้านดา ดา Birds Shop กันแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย